สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่อง Love into My Heart ในตอนที่ 11ถึง20 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ซึ่งเป็นตอนจบแล้วถ้าพร้อมเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยนะคะ แล้วนางเอกก็มาที่งานเลี้ยงของบริษัทกับพนักงานอีกหลายคน เธอก็นั่งดื่มและคุยกับเพื่อนร่วมงานอยู่อย่างสนุกสนาน แต่แล้วแฟนเก่าของพระเอกก็มาที่งาน ในฐานะผู้นำด้านแฟชั่น ซึ่งเธอมีผู้ติดตามหลายล้านคน พนักงานต่างพากันตื่นเต้นที่ได้เจอเธอตัวเป็นๆ แต่นายเอกกลับตกใจที่เห็นเธอ เธอถือค็อกเทลที่มีส่วนผสมของมะม่วงเข้ามา พระเอกเห็นก็รีบเข้ามาห้าม คุณจะกินมะม่วงได้ยังไงกัน เธอแกล้งสตอ เกือบลืมไปแล้วว่าแพ้มะม่วง แล้วเข้าไปควงแขนพระเอกเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ นายเอกมองดูด้วยความเสียใจ แถมเซี่ยวซินยังพูดว่าแฟนเก่ากับพระเอกดูเหมาะสมกันมากทำเอานางเอกพูดไม่ออกหนักกว่าเดิม หลังงานเลี้ยงเลิกเพื่อนก็เมาส์กับนางเอก พระเอกกับแฟนเก่า พวกเขาต้องไปต่อกันแน่ๆเลย แถมแฟนเก่ายังส่งข้อความบอกพระเอกว่า เอาเสื้อโค้ทมาให้เขาแล้ว เธอจะรอเขาที่รถนะ เพื่อให้นางเอกได้ยิน แต่แล้วพระเอกก็ส่งข้อความหานางเอก อยากไปต่อด้วยกันไหม แล้วเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์มารับนางเอกทำเอาทุกคนต่างก็อึ้งไป นางเอกเดินไปหาเขา พระเอกก็จับมือเธอขึ้นรถทิ้งให้แฟนเก่าผิดหวังอยู่ในรถคนเดียว พระเอกบอกกับนางเอกว่าเขาไม่รู้ว่าแฟนเก่าจะกลับมาหา จู่ๆเมื่อวานเธอก็มา นางเอกประชดคุณไม่ได้ติดต่อเธอมาตั้งนาน แต่ก็ยังรู้ว่าเธอไม่ชอบมะม่วง พระเอกตอบสิ่งที่เกี่ยวกับนางเอกเขาก็รู้ทุกอย่างเหมือนกันนะ เช่นนางเอกร้องไห้ตอนรอเขาที่สวนสาธารณะ ฉันขอโทษ ฉันไม่อยากเสียเธอไปเพราะเรื่องแบบนี้ นางเอกเล่าคุณรู้ไหมว่าฉันเรียนรู้อะไรในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ฉันเรียนรู้ว่าเราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในอดีตได้ คุณกับแฟนเก่าก็เลิกกันไปแล้ว ฉันไม่สามารถจะอยู่กับความสัมพันธ์ในอดีตได้อีกเช่นกัน อย่าไปหมกมุ่นกับมันเลยนะ อยู่กับปัจจุบันดีกว่า และนางเอกก็ขอให้พระเอกพาซิ่งหน่อย เธอก็กอดเขาแน่น แต่เมื่อลงรถมาผมนางเอกก็ฟูมาก นายเอกถามพระเอกจำเป็นต้องขับรถเร็วขนาดนั้นเลยหรอ พระเอกปัดผมออกให้นางเอกอย่างห่วงใยแล้วให้เธอกลับบ้าน แล้วแฟนเก่าก็ส่งข้อความมาหาพระเอกว่าเธอกินอาหารแล้วเกิดอาการแพ้อีกแล้ว พระเอกเลยเอายามาให้ทำให้แฟนเก่ายิ้มหน้าบาน พระเอกบ่นที่เธอโกหกเขาว่าไม่สบายเพื่อให้เขามาหาอีกแล้ว แต่เธอบอกว่าเธอแค่อยากเห็นหน้าพระเอกว่ายังเป็นห่วงเธอเหมือนเดิมหรือเปล่า พระเอกขอเธออย่ามาล้อเล่นกับเขาแบบนี้อีก จากนั้นก็ขอกุญแจบ้านคืน พอพระเอกกลับไป เธอก็เข้าไปถ่ายรูปคู่กับเขาเพราะต้องการทำบางอย่าง ต่อมาเธอก็อัพรูปลงโซเชียล นายเอกเห็นก็รู้ทันทีว่าเป็นพระเอก เธอจึงงอนเขาอีกครั้ง พระเอกก็ตามมาง้อทำไมคุณถึงไม่รับโทรศัพท์เลย นายเอกประชดวันนี้ไม่ต้องดูแลแฟนเก่าหรอ พระเอกไม่เข้าใจ นายเอกหมายความว่ายังไงกัน นายเอกเลยเปิดรูปภาพให้ดู พระเอกอธิบาย เมื่อวานเธอบอกว่าป่วย และขอให้ฉันไปดูแล นายเอกประชดแฟนเก่าโทรมาปุ๊บคุณก็วิ่งเต้นไปปั๊บพระเอกเลยเล่าเธอไม่ใช่แค่แฟนเก่าแต่ยังเป็นน้องสาวของสู้เฉิงด้วยเธอตัวคนเดียวที่เมืองนี้นายเอกถามน้องสาวทำตัวแบบนี้ได้หรอพระเอกจึงเล่าเขาเป็นหนี้บุญคุณสู้เฉิงตอนที่เขาไปอยู่ต่างประเทศเพราะพลัดพรากจากนางเอกแม่เขาก็กำลังแย่เขาหมดหวังในทุกอย่างเขาไม่ไปเรียนเอาแต่ดื่มถ้าไม่ได้สู้เฉิงช่วยเตือนสติเขาเขาคงไม่มีทุกวันนี้นายเอกไม่เข้าใจคนที่ดีกับเขาคือชู่เฉิงแล้วทำไมต้องทำดีกับน้องสาวด้วยพระเอกจึงเล่าว่าสู้เฉิงเสียชีวิตไป3 ปีแล้วเขาขอช่วยดูแลน้องสาวให้ดีนายเอกน้อยใจคุณดูแลเธอในฐานะแฟนใช่ไหมพระเอกจึงเล่าหลังจากที่พี่ชายตายก็ทำให้เธอเสียใจมากเลยขอเป็นแฟนกับเขาเขาไม่กล้าปฏิเสธแม้ว่าเขาจะไม่ได้ชอบเธอก็ตามเธอเอาแต่พาผู้ชายมาที่บ้านเพราะฉันไม่ยอมเป็นแฟนทำให้พระเอกต้องจำใจคบกับเธอนายเอกเตือนพระเอกเธอเป็นแบบนั้นเพราะการตามใจของเขาครั้งแล้วครั้งเล่าคุณควรปฏิเสธตั้งแต่ตอนแรกพระเอกเสียใจแต่เขาใจร้ายกับเธอไม่ได้จริงๆแล้วเธอก็โทรหาพระเอกอีกแต่คราวนี้นางเอกมาด้วยนางเอกบอกถ้าเธอป่วยก็รีบนอนเถอะฉันกับพระเอกจะดูแลเธอเองนะและพวกเขาก็มาเล่นบทคนรักกันต่อหน้าเธอนายเอกทำอาหารพระเอกก็เข้าไปใส่ผ้ากันเปื้อนและมองหน้ากันอย่างหวานซึ้งเขาสัมผัสใบหน้านางเอกอย่างอ่อนโยนทำเอาแฟนเก่าแค้นใจหนักมากเมื่อทำอาหารเสร็จพวกเขาก็พากันกลับนายเอกจูงมือพระเอกมาทำงานแต่พอใกล้ถึงก็ขอแยกกันเขาไม่อยากให้เพื่อนร่วมงานรู้พระเอกถามทำไมล่ะนายเอกอธิบายก่อนหน้านี้ฉันรักษาระยะห่างจากคุณในบริษัทตอนนี้ฉันเป็นแฟนคุณพวกเขาต้องคิดว่าฉันกำลังวางแผนแน่ๆพระเอกเข้ามากอดนางเอกถ้าอย่างนั้นเขาก็อยากให้ทุกคนรู้ว่านายเอกเป็นผู้หญิงเจ้าเล่ห์และหลอกลวงเขาทำเอานางเอกหัวเราะพระเอกหยอดถ้าอยากให้เก็บเป็นความลับก็จูบเขาสินายเอกก็รีบเข้าไปจูบแล้ววิ่งหนีพระเอกรีบวิ่งเข้ามากอดนางเอกเธอหนีไปไม่ได้นะหลังจากเลิกงานนางเอกก็มาที่บ้านพระเอกเธอล้างจานอยู่พระเอกก็ลุกหนักจัดการจูบเธออย่างเร่าร้อนในครัวแล้วค่อยๆถอดผ้ากันเปื้อนของเธอออกแล้วลากนางเอกเข้าห้องนอนไปนายเอกถามคุณจะทำอะไรน่ะพระเอกก็เข้าไปจูบเดี๋ยวคุณก็รู้เองแล้วพวกเขาก็มีค่ำคืนที่เร่าร้อนด้วยกันอย่างมีความสุขนายเอกออกมาข้างนอกเธอเจอผู้ชายคนหนึ่งแล้วไปสะดุดเขาเข้านายเอกเห็นว่าเขามีธุระเธอเห็นว่าฝนตกหนักก็เลยให้เขายืมร่มไปแต่แล้วฝนก็สาดเข้ามาเขากางร่มให้นางเอกและให้นางเอกหลบฝนในอ้อมกอดของเขาก่อนจะหยอดนางเอกหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันใหม่นะเผื่อผมจะได้คืนร่มของคุณแล้วพระเอกก็มารับนางเอกเธอรีบอ้อนทำไมมาช้าจังเลยรอนานแล้วนะพระเอกบอกว่าเขาหิวแล้วอยากกินเธอแทนข้าวจังเลยแล้วพระเอกก็เครียดเพราะที่บริษัทมีปัญหามีคนกำลังเข้ามาซื้อกิจการแต่เขาต้องรักษามันไว้ให้ได้นายเอกเลยเข้ามากอดเขาเพื่อให้กำลังใจแล้วเข้าไปจูบนายเอกมาทำงานหัวหน้าก็มาบอกให้เธอไปต้อนรับคนที่จะเข้ามาซื้อบริษัทเมื่อนายเอกมาเจอก็อึ้งไปเพราะเป็นผู้ชายที่เธอเจอเมื่อวันก่อนเมื่อเห็นนางเอกเขาก็รีบหยอดคุณสวยกว่าในรูปบัตรพนักงานอีกนะแล้วเอาร่มคืนให้เธอ เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อเซี่ยวจือแล้วนางเอกก็พาเขาไปแนะนำบริษัทแต่เขาก็มองนางเอกด้วยการตกหลุมรักเขาบอกนางเอกว่าเขาสนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้มากและนางเอกก็เก่งมากๆด้วยเขาหวังว่าการซื้อกิจการครั้งนี้จะประสบความสำเร็จนายคิดในใจเธอควรทำให้เขาไม่สนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นสิแต่ทำไมคุยกับเขาแล้วมีความสุขจังเลยล่ะแล้วพระเอกโทรหานางเอกบอกว่ารายงานของนางเอกมีปัญหาให้เธอมาหาเขาที่ห้องเดี๋ยวนี้เซียวจือพูดแทรกมีอะไรจะแนะนำเขาอีกไหมเดี๋ยวเขาเดินเล่นแถวนี้รอก็ได้นางเอกมาหาพระเอกเธอก็สงสัยว่ามีปัญหาอะไรพระเอกบอกว่ามีปัญหาใหญ่มากให้นางเอกมาดูด้วยตาตัวเองพอนางเอกเดินเข้ามาหาเขาก็จับเธอนั่งตักทันทีคิดดูสิว่าปัญหาคืออะไรกันนางเอกก็พยายามคิดว่าเธอทำงานผิดพลาดตรงไหนพระเอกบอกถ้าเธอทำผิดเรื่องงานฉันจะจับคุณมานั่งตักหรอนางเอกเลยลุกออกไปพระเอกก็จับเธอมานั่งบนโต๊ะและจ้องหน้านางเอกอย่าคบกับผู้ชายคนอื่นนางเอกบอกว่าเธอไม่ได้คบพระเอกจ้องหน้านางเอกแล้วเข้าไปจูบแต่เซี่ยวจือก็เข้ามาเรียกนางเอกเขาถามพระเอกว่ายังมีธุระอะไรกับนางเอกอีกไหมเขาอยากให้นางเอกไปแนะนำบริษัทต่อพระเอกถามนางเอกตอนนี้คุณมีเวลาไหมคุณทำรายงานเสร็จแล้วหรือยังนางเอกพูดเธอจะไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้พระเอกบอกกับเซี่ยวจือเขาได้เริ่มดำเนินการซื้อบริษัทนี้ไปแล้วคุณมาช้าไป แต่เขาก็ไม่สนใจเขามาบอกกับพระเอกสิ่งที่เขาต้องการเขาจะเอามันมาจากพระเอกให้ได้ไม่ใช่แค่บริษัทของคุณและพวกเขาก็จ้องหน้ากันปานจะมีเรื่องนายเอกทำอาหารอยู่เธอเล่าให้พระเอกฟังว่าหัวหน้าให้เธอหารือเกี่ยวกับการเข้าซื้อกิจการพระเอกถามอันที่จริงเซี่ยวจือสนใจคุณใช่ไหมนายเอกปฏิเสธไม่จริงซะหน่อยเธอเป็นห่วงว่าเขาจะถูกหักหลังมากกว่าพระเอกถามคุณไม่มั่นใจในตัวผู้ชายของคุณหรอนายเอกบอกเธอจะต้องหยุดการซื้อกิจการของเซี่ยวจือให้ได้นายเอกยืนคิดเรื่องที่พระเอกจูบเธอเมื่อวานเซี่ยวจือมองเขาด้วยอาการหึงนายเอกคุยกับเซี่ยวจือคุณช่วยเก็บเป็นความลับที่เห็นในออฟฟิศได้ไหมเขาเลยถามนางเอกว่าที่บริษัทนี้ยังมีคอลเลกชันอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมนายคิดในใจเขาคงไม่ได้แอบถามความชอบของเธอหรอกนะเธอเลยให้เขาไปขอคำแนะนำจากเซี่ยวชินเพราะเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องประดับแล้วนางเอกก็ดันมาบังเอิญเห็นเซี่ยวจือลูบหัวพนักงานคนอื่นอยู่เธอคิดเห็นไหมล่ะว่าคนรวยๆอย่างเขาจะมาชอบเธอได้ยังไงกันสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือต้องหยุดการซื้อขายกิจการของบริษัทเธอจึงบอกเซี่ยวจือว่าผู้หญิงคนนั้นดูเหมาะเขาจริงๆเขาจึงบอกนางเอกที่จริงเขาวางแผนให้เครื่องประดับและสารภาพรักกับผู้หญิงคนนั้นเธอพอจะมีไอเดียอะไรไหมนางเอกบอกว่าพรุ่งนี้ที่บริษัทมีงานเลี้ยงคุณพาเธอไปได้เราจะช่วยสร้างบรรยากาศให้เขาเลยขอบคุณนางเอกวันต่อมานางเอกเตรียมงานเสร็จก็พามาดูว่าบรรยากาศแบบนี้ดีพอหรือยังเมื่อทุกคนออกมาเซอร์ไพรส์นางเอกก็ถามว่า prop แบบนี้โอเคหรือเปล่าเซี่ยวจือก็คุกเข่าลงตั้งแต่เจอเธอครั้งแรกเขาก็ตกหลุมรักเธอของขวัญที่คุณเลือกน่าจะเหมาะกับคุณนะพนักงานก็พากันแซวว่าแบบนี้มันโรแมนติกเกินไปแล้วทุกคนต่างเชียร์ให้นางเอกเป็นแฟนกับเซี่ยวจือเมื่อทุกคนออกไปนางเอกก็ถามเขาว่าทำไมคุณถึงทำเรื่องแบบนี้ล่ะเขาบอกให้นางเอกค่อยๆคิดยังไม่ต้องตอบรับตอนนี้ก็ได้เขาแค่อยากแสดงความรักและความจริงใจที่มีต่อเธอ นายขอบคุณเขาและขอเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจะดีกว่า ในอนาคตเขาอาจได้เจอผู้หญิงที่ดีกว่าเธอเซียวจือเห็นพระเอกจึงทำท่าขอกอดนางเอกเพื่อเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนางเอกก็เข้าไปกอดเขา แต่นั้นก็ทำให้พระเอกเข้าใจผิดไปแล้ว เมื่อนางเอกเห็นเขาก็รีบวิ่งไปอธิบาย เธอขอโทษ เธอไม่รู้ว่าทุกอย่างจะกลายเป็นแบบนี้ พระเอกถามแล้วกอดทำไม นางเอกตอบก็แค่ให้กำลังใจเพื่อน เธอปฏิเสธเขาไปแล้ว พระเอกหาว่านางเอกอ่อนต่อโลกไม่ทันผู้ชายเลย นางเอกจึงงอนพระเอกแล้วออกไป นางเอกมาทำงาน เธอถือแก้วกาแฟและยืนเหม่ออยู่ พระเอกเลยจับนางเอกมานั่งบนโต๊ะแล้วเข้าไปจ้องหน้า นางเอกบอกเขาคุณต้องตั้งสติหน่อยนะ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น โปรดรักษาระยะห่างด้วย พระเอกเลยดึงนางเอกเข้ามาใกล้ๆและถาม ถ้าเขาไม่อยากเก็บมันไว้เป็นความลับแล้วล่ะ นางเอกขอร้องพระเอกอย่าทำแบบนี้ เซียวจือก็เดินเข้ามาหาเรื่องพระเอก ผู้หญิงขอรักษาระยะห่าง คุณก็เลิกก่อกวนได้แล้ว พอพระเอกออกไปนางเอกก็รู้สึกเหมือนจะอ้วก ต่อมาแฟนเก่าก็มาหาพระเอกที่บริษัท พระเอกถามว่าเธอมาทำไม เธอบอกว่าพระเอกไม่ยอมตอบข้อความเธอ พระเอกสั่งเธออย่ามาที่นี่อีก ถ้าแฟนฉันเห็นเดี๋ยวเขาจะโกรธ เธอบอกพระเอกว่ายังชอบเขาอยู่เหมือนเดิม เธออยากเป็นแฟนเขา พระเอกจับบ่าของเธอและบอกว่าเขาชอบนางเอกคนเดียวเท่านั้น อย่าสานต่อความสัมพันธ์ผิดๆเหมือนเมื่อก่อนอีกเลย นางเอกปวดท้องเซียวจือก็เอายามาให้ แต่เธอไม่อยากแสดงออกให้เขาเข้าใจผิด เซียวจือบอกนางเอกไม่ต้องกังวล เขาบอกแล้วว่าเราเป็นเพื่อนกัน นางเอกขอบคุณเขา แต่เธอมีแฟนแล้วกลัวว่าจะเข้าใจผิดกัน เมื่อพระเอกเดินมาเขาก็พูดกับนางเอกตราบใดที่เธอยังไม่แต่งงาน เขาก็จะตามจีบเธอต่อไป แล้วลูบผมนางเอกอย่างอ่อนโยนทำให้พระเอกหึงจนเลือดขึ้นหน้านางเอกกลับมาที่บ้านพระเอกก็รีบเข้ามาจูบเธอด้วยความหึงหวงนางเอกตกใจที่เขาเข้ามาจู่โจมเธอแบบนี้ เธอนึกว่าพวกโรคจิตพระเอกบอกว่าวันนี้นางเอกทำให้เขาหัวร้อนมาก ความจริงแล้วนางเอกแกล้งทะเลาะกับพระเอกเพื่อดูท่าทางของเซียวจือว่าที่จริงแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่นางเอกเลยแซวที่เขาอิจฉาทั้งที่มันเป็นแผนพระเอกไม่สนใจสิ่งใดอุ้มนางเอกไป featuring ทันทีเซียวจือเรียกนางเอกมาพบและบอกว่าเขายกเลิกการเข้าซื้อกิจการของที่นี่แล้วนางเอกถามเรียกเธอมาเพื่อฟังเรื่องนี้หรอ เขาอธิบายเป็นเพราะโครงการไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นเพราะเธอด้วย นี่คือความจริงใจที่เขาอยากจะบอกเธอ เขาหวังว่าเธอจะคิดทบทวนและให้คำตอบเขาอีกครั้งก่อนจะลูบหัวนางเอกแล้วออกไปพระเอกเข้ามานางเอกรีบบอกว่าเขามาหาเธอ เขาบอกว่ายกเลิกการเข้าซื้อกิจการแล้วพระเอกดูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักนางเอกเลยเตะขาเขาพระเอกถามนางเอกใครให้เขาลูบหัวเธอ เขาคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ แล้วนางเอกก็มาให้คำตอบเซียวจือ เธอไม่ได้ชอบเขาแล้วขอตัวออกไป เขาบอกกับนางเอก ตอนนี้พระเอกน่าจะกำลังลงนามซื้อกิจการอยู่ เขาแอบขึ้นราคาบริษัทและวางแผนให้พระเอกล้มละลายเพื่อซื้อมัน แล้วเขาก็จะได้มีโอกาสในการเข้าซื้ออีกครั้ง เธอคิดยังไงกับแผนการนี้ นายถามดังนั้นเป้าหมายของคุณคือก็แค่บริษัทเซียวจือบอกถ้าอย่างนั้นคุณอยากพิจารณาเป็นภรรยาประธานบริษัทไหม ฉันจะได้ปล่อยพระเอกไป นายหาว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่เซี่ยวจือบอกเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ของที่ต้องการ ไม่ว่าจะใช้วิธีแบบไหนก็ตาม คืนนี้เขาเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เธอด้วยนายกลับมาที่บริษัทก็ไม่เจอใคร เธอเห็นพระเอกนั่งเก็บเอกสารอยู่เลยถามเขาคนในบริษัทล่ะคุณคงไม่ได้ใช้เงินทั้งหมดที่มีเพื่อซื้อบริษัทหรอกนะ พระเอกอ้อนเธอต้องดูแลเขาแล้วล่ะนายเอกจึงรีบเข้าไปกอดเขาไม่เป็นไรนะฉันพอมีเงินอยู่เดี๋ยวเลี้ยงเองพระเอกบอกแต่เขาเป็นหนี้เยอะนะนายเอกเลยเสนองั้นพวกเรามาเปิดบริษัทด้วยกันเถอะจะได้ทำงานปลดหนี้พระเอกก็พยักหน้าแล้วทั้งคู่ก็กอดกันอย่างมีความสุขที่งานเปิดตัวบริษัทเลขาเข้ามารายงานเซี่ยวจือพวกเราทำงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเมื่อพระเอกตัดริบบิ้นคุณจะเป็นคนที่อยู่ศูนย์กลางแทนฉันหวังว่าฉันจะสารภาพรักกับนางเอกได้สำเร็จเซี่ยวจือพูดเสียทั้งคนรักและบริษัทไปพร้อมกันเขาแทบรอดูอาการของพระเอกไม่ไหวแล้วจากนั้นก็หันมามองพระเอกพระเอกบอกนางเอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจะขึ้นเวทีแล้วนางเอกสงสัยคืนนี้เซี่ยวจือพยายามจะทำอะไรกันแน่แล้วพระเอกก็ขึ้นมาบนเวทีเจ้าของประกาศว่าพระเอกซื้อกิจการบริษัทที่ราคา100ล้านพระเอกยิ้มเยาะแล้วมองเซี่ยวจือเซี่ยวจือไม่เข้าใจเขาขึ้นราคาบริษัทเป็น300ล้านแล้วไม่ใช่หรอย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เลขาของพระเอกพบว่าเซี่ยวจือจงใจเพิ่มมูลค่าบริษัทเขาจึงรวบรวมหลักฐานและส่งไปตรวจสอบเซี่ยวจือก็โดนคณะกรรมการตัดออกจากการเป็น CEO เพราะผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเขาจริงๆแล้วคือพ่อพระเอกด้านพระเอกก็มีแผนจะย้ายบริษัทไปใจกลางเมืองทุกคนปรบมือให้กับความสำเร็จแล้วพระเอกก็ถือดอกไม้เดินมาหานางเอกเขายิ้มให้เธออย่างอ่อนหวานก่อนจะเอาดอกไม้ไปทัดหูเธอและเข้าไปจูบนางเอกเพื่อประกาศว่าพวกเขาเป็นแฟนกันต่อหน้าทุกคนพวกเขาจูบกันด้วยความรักหลังจากพวกเขา featuring กันนางเอกตื่นมาก็นั่งแต่งหน้าอยู่พระเอกลุกขึ้นมาโชว์ซิกแพคลำๆนางเอกร้องกรี๊ดและบอกให้เขาห่มผ้าเพราะกลัวเขาจะเป็นหวัดแต่พระเอกกลับผลักนางเอกลงบนเตียงแล้วเขาก็ขึ้นมาบนร่างของเธอถ้าอยากให้เขาแต่งตัวก็ได้นะแต่ต้องแลกกับการที่เธอต้องอยู่กับเขาทั้งวันแล้วเขาไปจ้องหน้านางเอกนางเอกบอกเขาโกหกเธอเรื่องย้ายบริษัทยังไม่ได้คิดบัญชีเลยนะพระเอกพูดคำขอโทษของเขาเมื่อคืนมันยังไม่พออีกหรอนางเอกส่ายหน้าฉันไม่รู้สึกถึงความจริงใจของคุณพระเอกเลยบุกจูบนางเอกอย่างดูดดื่มนางเอกบอกเธอต้องไปทำงานนะพระเอกพูดอย่าลืมสิแฟนเธอเป็นเจ้าของบริษัทนะวันนี้เราหยุดพักผ่อนก่อนที่เขาจะเข้าไปจูบและ featuring กับเธอเซียวจือก็โกรธแค้นมากที่พระเอกแย่งทุกอย่างจากเขาไปจึงเตรียมตัวทำอะไรบางอย่างส่วนพระเอกก็นั่งมองแหวนที่เขาเตรียมไว้เซอร์ไพรส์นางเอกแต่เซียวจือกลับมาจับตัวนางเอกไปแฟนเก่าของพระเอกเห็นเขาจึงโทรหาพระเอกว่ายังรักเธออยู่บ้างไหมพระเอกบอกว่าเขารักแค่นางเอกทำให้เธอโกรธมากเธอเลยขับรถตามเซียวจือมาเขาพานางเอกมาที่ตึกร้างแห่งหนึ่งนางเอกถามว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้เซียวจือบอกว่าเขาอยากแก้แค้นพระเอกหลังจากที่เราเจอกันเขาก็ชอบนางเอกมากขึ้นเรื่อยๆเธอคิดอยากจะอยู่ในอ้อมแขนเขาบ้างไหม นายเอกถามทำไมเขาถึงเกลียดพระเอกมากขนาดนี้เซียวจือบอกว่าพูดไปนายเอกก็คงไม่เข้าใจ นายขอให้เขาหยุดทำเรื่องแบบนี้ ในสายตาเธอเขาเป็นคนดีมากกว่านี้นะ เขาลูบหัวนางเอกหลังจากคืนนี้เราออกไปจากที่นี่ด้วยกันเถอะแล้วเขาก็เดินออกไป แฟนเก่าเข้ามาช่วยแก้มัดให้นางเอกและตามเธอออกไป เธอเลยขอบคุณ แฟนเก่าบอกให้นางเอกรีบไปเพราะพระเอกรอเธออยู่ แต่พอเข้ามาในห้องก็ไม่เจอพระเอก แฟนเก่าบอกว่าพระเอกไม่ได้มาที่นี่ ถ้าเธอตายพระเอกจะต้องกลับมาชอบเธออย่างแน่นอน ก่อนจะผลักนางเอกไปชนกำแพงทำให้นางเอกสลบไป เธอก็ทิ้งนางเอกไว้ที่นั่นบังเอิญเซี่ยวจือตามมาหานางเอกและเห็นเธอนอนอยู่ก็รีบเข้าไปดู แต่แฟนเก่ากลับมาก็ล็อกประตูขังพวกเขาไว้ ชอบนางเอกมากนะก็ตายไปพร้อมกันแล้วกันเซี่ยวจือพยายามปลุกนางเอกเมื่อเธอตื่นก็บอกเขาว่าแฟนเก่าหลอกให้เธอมาที่นี่เราต้องรีบออกไป แต่โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณเลย เขาเลยให้นางเอกขี่หลังเพื่อหาสัญญาณ เธอรีบโทรหาพระเอกเพื่อบอกตำแหน่งที่อยู่ ตอนนี้เธอถูกจับขังไว้ในห้องเย็น นางเอกหนาวมากเซียวจือพูดถ้าเรากอดกันคงไม่หนาวมากหรอกเนาะนางเอกบอกแค่แข็งตายยังดีกว่าที่พระเอกมาเห็นเรากอดกัน แล้วพระเอกก็มาถึง แต่สิ่งที่พระเอกเห็นตรงหน้าก็ทำให้เขาตกใจไม่น้อย เมื่อเซียวจือนั่งหนาวสั่นแล้วกอดขานางเอกอยู่ พระเอกจึงต้องยอมให้เขาขี่หลัง แต่ออกมาก็เจอกับแฟนเก่า พระเอกเลยให้นางเอกพาเซียวจือออกไปก่อน เธอคิดว่าพระเอกจะกลับมาหาเธอหลังจากที่นางเอกตายไปแล้ว แต่เขากลับมาช่วยนางเอกไว้ได้ พระเอกขอโทษเธออย่างใจเย็นที่ทำให้เธอเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรา การที่มีนางเอกหรือไม่มีมันก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเขาได้ หวังว่าเธอจะยอมมอบตัวนะ แล้วเธอก็ยอมโทรหาตำรวจ ด้านพระเอกก็มาที่โรงพยาบาล เขาบอกกับนางเอกอยู่นอกม่านว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ เขาไม่อยากพลาดโอกาสสำคัญ เขาไม่อยากเสียเธอไปอีกแล้ว จากนั้นพระเอกก็คุกเข่าลงแต่งงานกับเขานะ ได้ไหม นางเอกก็รีบเปิดม่านออกมา แต่พระเอกก็อยู่ต่อหน้าเซี่ยวจือ เซี่ยวจือเห็นก็แขวะพระเอกไม่มีพิธีรีตรองเลยนะ แย่กว่าเขาซะอีก แล้วพยาบาลก็มาเรียกนางเอกไปตรวจ พระเอกเห็นสร้อยของเซี่ยวจือเลยถามว่าคนในรูปคือใครกัน เขาบอกว่าเป็นพ่อของเขาพระเอกบ่นที่พ่อเซอร์ไพรส์เขาแบบนี้ พวกเขาเป็นพี่น้องกัน แต่เซี่ยวจือเป็นลูกนอกสมรส พระเอกถามทำไมถึงแก้แค้นเขา เซี่ยวจือบอกคงเป็นเพราะเขาโหยหาความรักที่ไม่เคยได้รับมา พ่อให้เขาเป็น CEO และเป็นคนไล่เขาออก พ่อไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของเขาเลย พระเอกพูดเขาไม่เคยรู้เลยว่าพ่อมีหุ้นใหญ่ที่นั่น พ่อคงทำเพื่อให้เซี่ยวจือมีสติ เขาตัดสินใจมอบตัวและฝากพระเอกขอโทษนางเอกแทนด้วย และนางเอกกับพระเอกก็มาที่สวนสนุก นางเอกถามว่าเขามีของขวัญอะไรจะให้เธอ พระเอกบอกให้เธอนั่งม้าหมุนก่อน นางเอกก็ไม่ยอมไปนั่งเพราะกลัวพระเอกจะหายไปเหมือนครั้งที่แล้ว พระเอกเลยตกลงจะอยู่กับนางเอกและนั่งม้าหมุนด้วยกัน เขาก็มองเธอด้วยความรัก นางเอกเปิดกล่องของขวัญดูก็ไม่มีอะไร เธอหันมองพระเอกก็ไม่เจอทำให้นางเอกตกใจมากที่พระเอกหายไปอีกแล้ว แต่แล้วพระเอกก็รีบวิ่งมาหานางเอกเพื่อเอาดอกไม้มามอบให้เธอ พวกเขายิ้มให้กันอย่างอบอุ่น และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปจบลงไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่อง Love into My Heart ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ KYOTO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ